สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยู ก่อนจะเริ่มพูดถึงแมตช์การแข่งขันนัดต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากชื่นชอบ รบกวนฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ เกมพรีเมียร์ลีกฮะนัดที่ 33 ทีมของเราจะออกไปเยือนไบรตันที่สนาม American Express Community Stadium ในคืนวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคม เวลาตี 2 ตามเวลาประเทศไทย สถิติการพบกันครับ เราเจอกันไปแล้ว 2 เกม นัดแรกนัดเปิดสนาม เกมพรีเมียร์ลีกนะฮะ เราแพ้คาบ้าน 2-1 และอีกนัดในรอบรองชนะเลิศ FA ครับที่เวมบลีย์ฮะ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน เราเสมอกันในเวลา 0-0 และสุดท้ายเราเป็นฝ่ายยิงจุดโทษชนะไปได้ ฟอร์มการเล่น 2 นัดนะครับ หลังจากที่เราเจอกันในรอบรอง FA ครับ ทีมของเราเนี่ยชนะ 1 ครับ เสมอ 1 ส่วนทางฝั่งไบรตันชนะ 1 แพ้ 1 ครับ สภาพความพร้อมของทีมเราครับ ผู้เล่นบาดเจ็บคนเดิมฮะ ราฟาเอล วาราน รีซานโด มาติเนส ดอนนี่ ฟันเดอร์เบก และสกอต แม็กโทมิเน ส่วนอเรฮันโด กานาโชครับ กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะ แต่ยังไม่พร้อมครับสำหรับเกมนี้ มาดูฝั่งเจ้าบ้านกันบ้าง มีอดัม ลาลาน่าครับ เยเรมี่ ซาเมียนโต และทาริก แลมตี้ ที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนอีแวน เฟอร์กูสันครับ และโจเอล เวลมันส์ มีลุ้นหายทันกลับมาลงสนามได้ คาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงฝั่งเรา ผู้รักษาประตูครับ หนีไม่พ้นดาบิด เดเกอาอย่างแน่นอน กองหลัง 4 คน อารอน วานบิสซากา วิกตอร์ ลินเดเลฟ ลุคชอ และดิโอโก ดาโล กองกลาง 3 คนครับ คาเซมิโล คริสเตียน เอริกเซน และมาเซล ซาบิเซอร์ ตัวรุก 3 คนครับ อันโตนี่ฮะ บรูโน่ แฟร์นันส์ และหน้าเป้า มาคัส แรชฟอร์ด กองหลังนะผมมองว่าวานบิสซาก้าน่าจะได้กลับมาลงสนาม เพื่อหยุดตัวรุกของไบรตันอย่างคาโอรุ มิโตมะ และโยกดาโลมาเล่นซ้ายครับ ส่วนแผงกลางฮะน่าจะยังเล่นคล้ายๆ นัดที่เจอกับแอสตันวิลล่านัดที่แล้ว ที่จับบรูโน่ครับ ขยับไปเป็นตัวรุกริมเส้น ก็พอส่งกลางถึง 4 คนลงสนามเนี่ย เราก็ดูเก็บบอลได้ดีขึ้นนะครับครองบอลได้มากขึ้น แต่เกมนี้จะแตกต่างจากเกมที่แล้วครับ เพราะผมมองว่าอันโตนี่เนี่ยน่าจะได้โอกาสแทนซานโชนั่นเอง ส่วนแรชฟอร์ดเนี่ยก็ยังค้ำหน้าเป้าเหมือนเดิมครับ ไบรตันนะฮะต้องบอกเลยว่ากำลังฟอร์มร้อนแรง เอาชนะวูฟมาได้ถึง 6-0 ทีมเราเนี่ยประมาทไม่ได้ ตอนนี้ทุกเกมสำคัญหมดจริงๆครับ ลิเวอร์พูลเขาก็จี้เรามาแล้วด้วย ถ้าหากอยากการันตี top 4 เราต้องชนะให้ได้ครับ ผมมองว่ายังไงผู้เล่นเนี่ยจะต้องเน้นให้ได้มากที่สุดแหละ ไบรตันก็เตะถี่ไม่ต่างจากเราครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมมองว่าเราต้องสู้ให้เต็มที่ ใส่สุดใส่เต็มครับ เท่าที่จะทำได้ ต้องไม่ผ่อนเกมด้วยครับ เพื่อโอกาสชนะและอยู่ในเส้นทาง top 4 ต่อไปนั่นเอง เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างในนัดนี้ ลองเสนอความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะครับ ผ่านช่องคอมเมนต์ ก่อนปิดคลิป ขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆ ในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ